สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้เจ็ดดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่า เราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทยเจ็ดสี ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี หมายเลข สามสิบห้า ถ่ายทอดสดเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คู่มวยทำการถ่ายทอดสดมีทั้งหมด สี่ คู่ คู่ที่หนึ่งการสดครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ สาม สาย เอ คู่ที่หนึ่ง เป็นการพบกันระหว่างทางด้านไม้เรียวท่าแซะยาสัตว์พบกับทางด้านเพชรเมืองเหนือสอยิ่งเจริญการช่างต่อยเวทน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ คู่ที่สองการสดเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ สาม สาย เอ คู่ที่สอง เป็นการพบระหว่างทางด้านใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไทรทองพบกับทางด้านโชคพิชิตโชติบางแสนต่อยเวทน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ คู่ที่สามการสดเป็นรองคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านวันชัยน้อยสอทอเหี่ยวบางแสนพบกับทางด้านเจเจอพิมลศรีต่อยเวทน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์ คู่ที่สี่การสดเป็นคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านเพชรมรกตสิทธินายกทวีปพงศ์พบกับทางด้านดีเซนน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์ต่อยเวทน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์วิจารณ์ผมขอฝากสนับสนุนนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยไม่มีเวลาไปหน้าตู้หรือเข้าสนามผมขอแนะนำพักยก สองสี่ มวยพักยกระบบออโต้ราคาสนามเปิดให้เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ปสำหรับสมาชิกท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามดูก่อนได้สมาชิกอย่าลืมนับเวลาแอดไลน์เพิ่มเพื่อนสมาชิกอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ไปที่ แอด พี เค สองสี่ พักยก พี เค สองสี่ การเงินมั่นคงร้อยเปอร์เซ็นต์ฝากถอนรวดเร็วทันใจสมาชิกแอดไลน์ไปอย่าลืมบอกมวยตู้ช่องเจ็ดดาวแนะนำมาพักยกระบบออโต้ให้ดีสุดตอนนี้ต้องพักยก สองสี่ เท่านั้น เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับคู่ที่หนึ่งการสดนะครับเป็นการเปิดตัวมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสาม สาย เอ คู่ที่หนึ่งนะครับเป็นการพบร่างทางด้านไม้เรียวท่าแซะยาสัตว์พบกับทางด้านเพชรเมืองเหนือสอยิ่งเจริญการช่างต่อยเวทน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ฝ่ายแดงนะเป็นทางด้านไม้เรียวท่าแซะยาสัตว์ครับเป็นตัวแทนมาจากทางด้านภาคใต้นะครับส่วนฝ่ายเมืองทางด้านเพชรเมืองเหนือสอยิ่งเจริญการช่างเป็นตัวแทนมาจากภาคเหนือนะครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งนะครับเป็นมวยรอบปูนเสือ ครั้งที่สามครับรอบเปิดตัวคู่แรกครับ ผมไม่มีข้อมูลของทั้งคู่เลยสมาชิกทั้งคู่เนี่ยเป็นมวยดาวรุ่งมาจากต่างจังหวัดครับต่างฝ่ายเนี่ยเป็นตัวแทนของแต่ละภาคนะครับทางด้านฝ่ายแดงไม้เรียวเนี่ยเป็นตัวแทนทางด้านภาคใต้แล้วก็เพชรเมืองเหนือเป็นตัวแทนจากทางด้านภาคเหนือ เช้าวันชกนะครับขอให้สมาชิกเช็คดูอีกทีนะครับแล้วก็พยายามดูรูปเกมการชกบนเวทีเป็นหลักครับเพราะว่านักมวยทั้งคู่เนี่ยเป็นดาวรุ่งจากเวทีมวยภูธรยังไม่เคยเข้ามาชกที่เวทีมวยมาตรฐานในเมืองกรุงนะครับ เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะคู่ที่สองการสดเป็นการผู้ร่างทางด้าน ใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไทรทองนะพทางด้านโชคพิชิตโชติบางแสนมวยคู่นี้สมาชิกเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่สามสาย เอ คู่ที่สองครับ ฝ่ายแดงเป็นด้านใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไทรทองหรือชื่อเก่าคือโด่งดังสอบพวงทองอายุเจ็ดปีเป็นมวยมาจากจังหวัดบุรีรัมย์สูงหนึ่งร้อยสิบแปดเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยลูกเจ้าแม่ไทรทองทางด้านใจสิงห์ครับเป็นมวย ทางด้านใจสิงห์ครับเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวครับทรงมวยอ่อนมวย เข่าในปั้มรัดมัดตีดีนะครับเหนียวแน่นแข็งเก่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงจังหวะดันแทงขวางแทงทำได้ดีมาซองเนี่ยออกได้รุนแรงครับจังหวะดักเตะดักแทงทำได้ดีหัวจิตหัวใจมั่นคงมีลูกคึกตลอดสองไฟล่าสุดมีชนะน็อกยกสี่ทางด้านเพชรพิชัยมีณโยธินที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตแล้วก็ไฟล่าสุดนะแพ้คะแนนทางด้านโรบคอป บิวเจซีที่เวทีมวยนานาชาติรังสิต ส่วนฝ่ายเมืองทางด้านโชคพิชิตโชติบางแสนหรือทางด้านโชคพิชิตวอสุขสันต์อายุสิบหกปีเป็นมวยมาจากอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยวอสุขสันต์ทางด้านโชคพิชิตนะครับเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบูสู้ดีครับเดินเปิดเกมเตะนำต่อยนำนะครับแล้วขวาคอตีเข่า เข่าในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงจังหวะดันแทงขวางแทงทำดีปอดใหญ่ปลายแรงนะพอจิตใจสู้ดีมีลูกคึกตลอด สองไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกที่สามทางด้านนินพนันชัยที่เวทีมวยตะวันนาแล้วก็ไฟล่าสุดชนะน็อกยกที่สี่ทางด้านอภิสันโรงเรียนกีฬาลำปางที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี มวยคู่นี้สมาชิกถือว่าเป็นการเปิดตัวมวยรอบปูนเสือครั้งที่สามสาย เอ คู่ที่สองครับถ้าสมาชิกชอบเพศมวยรุ่นพี่นะครับการผ่านมวยดีฝ่าชื่อเสียงการผ่านมวยดีฝ่า อายุมวยมากฝ่าอายุจริงมากกันหนึ่งปีนะครับประเภทมวยเข่าในบูสู้ดีขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธอาวุธเนี่ยออกได้หนักแรงทุกลูกนะครับเตะหนักต่อยแรงหมัดศอกเนี่ยออกได้รุนแรง การยืนและปลายเนี่ยมั่นคงนะครับแต่มีข้อเสียคือมาชกที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีเนี่ยไฟแรกและก็ไม่เคยชกกลางวันเนี่ยมานานแล้วครับขณะชงด้านฝ่ายแดง ใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไทรทอง ส่วนฝ่ายเมืองนะครับสมาชิก เป็นมวยรุ่นน้องนะครับรูปร่างช่วงชกเนี่ยได้สูงได้ลอยฝ่านะครับฟอร์มการชกช่วงหลังเนี่ยชนะติดต่อมาสี่ไฟรวดครับประเภทมวยบู๊สู้ดีขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธมาซองเนี่ยออกรุนแรงครับจุดเด่นมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงจังหวะดันแทงขวางแทงทำดีการยืนแล้วปลายเนี่ยมั่นคงหน้าเสือตัวเงินดีนะครับมีทีมงานมาดันสู้ดันเล่น แต่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินเนี่ยชื่อเสียงการผ่านมวยเนี่ยดูว่าเป็นรองนะครับกระนักชกด้านฝ่ายน้ำเงินโชคพิชิต โชติบางแสน สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่สองครับส่วนตัวเลือกไปทางด้านนักชกรุ่นพี่ครับชื่อเสียงการผ่านมวยดีฝ่าครับกระดูกมวยเบอร์มวยดูดีฝ่าอย่างด้านใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไทรทอง ดูว่านะครับมวยคู่นี้สมาชิกรูปเกมตอนต้นเนี่ยน่าจะออกมาแลกอาวุธกันสนุกครับชิงจังหวะชิงแข้งกันสนุกครับแต่ไปปลายเกมประทับบทเบียดแลกอาวุธไปแล้วดูว่าทางด้านใจสิงห์ครับเข้าในเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงฝ่าลูกหนักลูกแรงของอาวุธเนี่ยดูว่าออกได้หนักได้แรงฝ่าครับประสบการณ์เวทีเนี่ยมีแมก ประสบการณ์เวทีเนี่ยมีมากฝ่า การแก้เกมเฉพาะหน้าเนี่ยทำได้ดีฝ่าครับจะเอาชนะนักชกรุ่นน้องอย่างด้านโชคพิชิตโชติบางแสนคว้าแต้ม แรกนะครับของมวยรอบปูนเสือไปครองได้ ก็มาถึงคู่ที่สามการสดคู่ที่สามการสดเป็นการสดเป็นรองคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านวันชัยน้อยสอทอเยียวบางแสนพบกับทางด้านเจเจอพิมลศรีต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ฝ่ายแดงนะเป็นทางด้านวันชัยน้อย สอทอเหี่ยวบางแสนหรือทางด้านวันชัยน้อยสิงห์ปาปากน้อยหรือด้านวันชัยน้อยสิทธิ์สารวัตรเสือ อายุยี่สิบสามปีนะเป็นมวยมาจากจังหวัดนครพนมสูงหนึ่งร้อยสิบห้าเซนติเมตร ทางด้านวันชัยน้อยนะเป็นมวยถนัดซ้ายนะครับทรงมวยมวยฝีมือตั้งรับจับทางดีนะครับเก็บกันบังโต้เก่งหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับเชิงชกฉลาดอาวุธได้ออกได้หลากหลายนะครับมีทั้งนอกมีทั้งในหมัดศอกได้ออกได้รุนแรงครับศอกดักศอกสวนเนี่ยใช้ได้ดีออกได้คมจังหวะดักเตะดักแทงทำได้ดีเข่าในปั้มรัดมัดตีดีจังหวะดันแทงขวางแทงทำได้ดีศอกรับประชิดออกได้รวดเร็วอันตรายหัวจิตหัวใจมั่นคง สองไฟล่าสุดครับก็มียกเลิกผลการแข่งขันกับทางด้านอำนาจเดชสิทธินายกโมดที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี แล้วก็ไฟล่าสุดครับชนะคะแนนทางด้านอำนาจเดชสิทธินายกโมดที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี ส่วนฝ่ายเมืองนะเป็นทางด้าน เจ เจ อพิมลศรีถึงด้าน เจ เจ สอไก่เคียอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดพิษณุโลกสูง หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตรทางด้าน เจ เจ ครับทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยกองทัพภาคสามจังหวัดเพชรบูรณ์ ทางด้าน เจ เจ ครับเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธออกได้หลากหลายนะครับรุนแรงนะครับเตะหนักต่อยแรงจังหวะดักเตะดักแทงทำดีแข้งหน้าซ้ายเนี่ยออกได้ดีนะครับมาซอกเนี่ยรุนแรงศอกดักศอกสวนเนี่ยใช้ดีเข้าในปั้มรัดมัดตีดีแข็งเก่งแข็งแรงใช้ได้ศอกรับประชิดเนี่ยออกได้ดีหัวจิตหัวใจมั่นคง สองไฟล่าสุดก็มีแพ้คะแนนทางด้านบังตอพอหลักบุญที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้น็อกยกที่สองทางด้านอีเซวอวันชัยรายการราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ที่เวทีมวยราชดำเนิน มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศมวยรุ่นพี่นะครับกระดูกการผ่านมวยดีฝ่าครับชื่อเสียงการผ่านมวย เก่าๆเนี่ยดูดีฝ่าครับอายุมวยมากฝ่าอายุจริงมากกันสองปีครับประเภทมวยฝีมือตั้งรับจับทางดีนะครับเก็บกันบังโต้เก่งจังหวะดักเตะดักแทงทำให้ดีมาซองเนี่ยรุนแรงครับแต่ติดถึงว่าหยุดหายจากเวทีมาตรฐานเมืองกรุงเนี่ยไปสี่ปีฝ่าครับแล้วกลับมาชกไปเพียงสองไฟครับ แต่ดูแล้วว่าสองไฟที่ชกมาสองไฟที่ชกทั้งสองไฟล่าสุดที่กลับมาชกเนี่ย ดูว่า ฟอร์มการชกเดิมๆเนี่ยยังไม่กลับมานะครับแล้วก็สภาพร่างกายดูว่ายังไม่ดีเท่าไหร่ครับก็นักชกด้านฝ่ายแดงวันชัยน้อยสอทอเหี่ยวบางแสน ถ้าสมาชิกชอบเพศมวยรุ่นน้องครับชกประจำสม่ำเสมอฝ่าครับประเภทมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องอาวุธเนี่ยออกได้หลากหลายหนักแรงทุกลูกครับเตะหนักต่อยแรงจังหวะดักเตะดักแทงทำดีศอกดักศอกสวนเนี่ยออกได้ดีใช้ได้คมนะครับชื่อเสียงการผ่านมวยเนี่ยดูว่าเป็นรองนิดหน่อยแล้วก็ไม่เคยมาชกที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีครับมาชกไฟแรกแล้วก็สำคัญนะสมาชิกไม่เคยชกกลางวันเนี่ยมานานแล้วก็นักชกด้านฝ่ายน้ำเงิน เจ เจ อพิมลศรี สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่สามรองคู่เอกนะครับส่วนตัวเนี่ยผมก็ยังเลือกไปทางด้านนักชกรุ่นน้องนะครับชกอยู่ประจำสม่ำเสมอฝ่า ดูว่าสภาพร่างกายช่วงนี้ดูดีฝ่าครับอย่างด้าน เจ เจ อพิมลศรี ดูว่ามวยคู่นี้สมาชิกรูปเกมยกต้นๆเนี่ยน่าจะออกมาชิงเหลี่ยมชิงจังหวะแรกแข้งกันสนุกครับ รูปเกมการชกเนี่ยน่าจะพลิกไปพลิกมาครับแต่ไปปลายเกมปะทะบทเบียดแลกอาวุธไปแล้วดูว่ามวยที่ชกประจำสม่ำเสมอฝ่ายด้าน เจ เจ ครับดูว่าการยืนระยะไปปลายเนี่ยมั่นคงฝ่าลูกอึดลูกทนเนี่ยดูดีฝ่าอาวุธเนี่ยออกได้หนักแรงฝ่าครับประกอบกับสภาพร่างกายช่วงนี้ผมก็ยังมองว่าดูดีฝ่าครับจะเอาชนะนักชกรุ่นพี่ด้านวันชัยน้อยสอทอเยี่ยวบางแสนเป็นแบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สี่การสดคู่ที่สี่การสดเป็นคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านเพชรมรกตสิทธินายกทวีปพงศ์พบกับทางด้านดีเซนน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์ต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ ฝ่ายแดงนะเป็นทางด้านเพชรมรกตสิทธินายกทวีปพงศ์ อายุยี่สิบสองปีนะเป็นมวยมาจากจังหวัดนครราชสีมาสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยศักดิ์บุรีรัมย์ทางด้านเพชรมรกตครับเป็นมวยถนัดซ้ายนะครับรูปร่างสูงยาวทรงมวยมวยฝีมือเอาครบเครื่องครับหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเชิงชกฉลาดครับอาวุธเนี่ยมีทุกลูกมีทั้งนอกมีทั้งในหมัดศอกเนี่ยรุนแรงจังหวะดักเตะดักแทงทำไม่ดีแข้งหน้าใช้ดีนะครับเหลี่ยมตัวดีนะครับเหลี่ยมหักเหลี่ยมเททำไม่ดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีนะครับจังหวะดันแทงขวางแทงทำไม่ดี ศอกระประชิดก็ใช้ได้ดีนะผลจิตหัวใจสู้ดีมีลูกคึกตลอด สองไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกที่สามทางด้านไก่ป่าวอวิเศษยิม ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนทางด้านโมฮัมหมัดลามานีรายการราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ที่เวทีมวยราชดำเนิน ส่วนฝ่ายเมืองทางด้านดีเซนน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์หรือทางด้านดีเซนน้อยเกียรติชัชนันหรือทางด้านดีเซนน้อยสอดำเนินอายุยี่สิบหกปีเป็นมวยมาจากอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตร ทางด้านดีเซนน้อยนะครับทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยชห้าพยัคฆ์ดีเซนน้อยนะครับเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวทรงมวยมวยฝีมือผสมเข่าอาวุธออกได้หลากหลายรุนแรงครับเตะหนักต่อยแรงมาศอกดีนะครับแข้งหน้าใช้ดีศอกดักศอกสวนเนี่ยใช้ดีออกที่คมจังหวะดักเตะดักแทงทำดีเข่าในมีลูกกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทงมีศอกสลับหัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกคึกตลอดสองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนด้านพันศักดิ์ววันทวีที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีแล้วก็ไฟล่าสุดพลิกชนะคะแนนทางด้านพรเสน่ห์สอภูมิพัฒน์ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศมวยรุ่นน้องนะครับรูปร่างชกชกเนี่ยได้สูงได้ลอยฝันนิดหน่อยสภาพร่างกายเนี่ยได้หนุ่มได้สดกว่าฟอร์มการชกช่วงหลังเนี่ยโชว์ไว้ดีโชว์ไว้สวยครับ ประกอบ โชว์ไว้ดีโชว์ไว้สวยนะประเภทมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธเนี่ยออกได้หลากหลายนะครับนอกได้ในดีหมัดศอกออกรุนแรงกระหนักชงด้านฝ่ายแดงครับเพชรมรกตสิทธินายกทวีพงศ์ ถ้าสมาชิกชอบเพศมวยรุ่นพี่ชื่อเสียงการผ่านมวยดีฝ่ากระดูกการผ่านมวยดีฝ่าอายุจริงมากฝ่าอายุ อายุจริงมากกันสี่ปีนะครับฟอร์มการชกสามไฟล่าสุดเนี่ยโชว์ไว้ดีนะครับชนะติดต่อกันมาสามไฟรวดประเภทมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนะครับหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเก่าเกมนะครับรู้จักจังหวะเร่งรู้จักจังหวะฉายหมัดศอกเนี่ยรุนแรงนะครับเข่าในเนี่ยปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงการยื้อไล่ปลายเนี่ยมั่นคงกระหนักชงด้านฝ่ายเมืองดีเซนน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์ ก่อนที่ผมจะทำการสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์นะสมาชิกผมจะเล่าคร่าวๆนะครับมวยคู่นี้เคยเจอกันมาหนึ่งไฟครับวันนั้นต่อยกันที่เวทีมวยราชดำเนินครับรายการศึกท่อน้ำไทยรวมพลคนสมุยเกียรติเพชรนะครับต่อยกันเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ วันนั้นนะครับรูปเกมการชกเนี่ยต้นๆเนี่ยเป็นทางด้านเพชรมรกตครับขึ้นมาเป็นรองนิดหน่อยครับเกมการชกเนี่ยชกกันสนุกมากนะวันนั้นรูปเกมการชกเนี่ยแลกอาวุธกันสนุกพลิกไปพลิกมาครับแล้วก็ครบห้ายกนะกรรมการก็รวมคะแนนแล้วก็ชูมือให้ทางด้านเพชรมรกตสิทธินายกทวีพงศ์พลิกเอาชนะดีเซนน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์มาแบบสนุก การวิเคราะห์วิจารณ์ครับคู่ที่สี่ครับผมก็จะมาสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่สี่คู่เอกครับส่วนตัวเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นพี่เก่าเกมครับ อย่างทางด้านดีเซนน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์ดูว่ามวยคู่นี้สมาชิก ต้นๆครับรูปเกมเนี่ยน่าจะออกมาชิงจังหวะแรกแข้งนะครับสนุกเลยครับรูปเกมน่าจะพลิกไปพลิกมาแต่ไปปลายครับเกมปะทะบทเบียดและอาวุธไปแล้วดูว่าทางด้านดีเซนน้อยเนี่ย ไฟหลังๆเนี่ยต่อยไว้ดีมากครับเข่าในเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงมากครับจังหวะดันแทงขวางแทงดีเหลี่ยมดักเหลี่ยมแทงเนี่ยทำได้ดีลูกอึดลูกทนและการยืนระยะปลายผมมองดูว่ามั่นคงฝ่าครับรู้จักจังหวะเร่งรู้จักจังหวะฉายและสำคัญครับสภาพร่างกายช่วงหลังเนี่ยดูดีมากครับจะเอาชนะเพชรมรกตสิทธินายกทวีพงศ์แก้มือได้สำเร็จ การวิเคราะห์วิจารณ์ทั้งสี่คู่ก็จบลงแล้วผมจะมาสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์พร้อมกับมวยเด็ดติดดาวให้สมาชิกฟังครับ คู่ที่หนึ่งการสดนะครับเป็นมวยรอบปูนเสือให้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามสาย เอ คู่แรกเนี่ย ฝ่ายแดงไม้เรียวท่าแซยาสัตว์แล้วก็ฝ่ายเมืองเพชรเมืองเหนือสอยิ่งเจริญการช่างเนี่ยผมไม่เคยเห็นทั้งคู่ชกครับแล้วก็ไม่มีข้อมูลเลยสมาชิก ผมไม่ทำการวิเคราะห์วิจารณ์ครับส่วนคู่ที่สองครับเป็นทางด้านใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไซทอง ผมมองดูว่าดูดีฝ่าครับกระดูกมวยการผ่านมวยชื่อเสียงมวยดูดีฝ่าครับอาวุธเนี่ยหนักแรงกว่าการแก้เกมบนเวทีเนี่ยดูดีฝ่าประสบการณ์มีมากกว่าจะชนะโชคพิชิตโชติบางแสนเป็นแบบสนุกคู่ที่สามการสดผมเลือกชอบด้าน เจ เจ อพิมลศรีครับดูว่าเกมไปปลายประทับบทเบียบแล้วดูว่าชกประจำสม่ำเสมอฝ่าสภาพร่างกายดูดีฝ่าอาวุธหนักแรงฝ่าจะชนะวันชัยน้อยสอทอเหยี่ยวบางแสนเป็นแบบสนุก คู่ที่สี่การสดผมเลือกชอบด้านดีเซนน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์ดูว่าฟอร์มหลังๆเนี่ยชกไปดีมากครับเข่าในเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงมากครับจังหวะแทงขวางแทงทำดี ไปปลายเนี่ยดูดีฝ่าครับจะบทเบียดเอาชนะเพชรมรกตสิทธิ์นายกทุพธงเป็นแบบสนุกชอบด้านดีเซนน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์เป็นมวยเด็ดติดดาวตัวที่หนึ่งการวิเคราะห์วิจารณ์ทั้งสี่คู่จบลงแล้วสมาชิกอย่าลืมครับอยู่ตัวดีพยายามแต่งตัวบางทุนที่ได้สองข้างก่อนกรรมการชูมืออย่ารบอย่าประมาทครับการวิเคราะห์วิจารณ์เป็นเพียงการคาดเดานะสมาชิก ความน่าจะเป็นครับแล้วก็ทรงมวยทางมวยที่ผมแนะนำไปครับสมาชิกก็ ดูตามนะวิเคราะห์ตามแล้วก็เน้นรูปเกมเวทีเป็นหลักครับชอบการวิเคราะห์วิจารณ์ผมอย่าลืมครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมครับ